คือขอเล่าก่อนนะครับ เมื่อคืนเนี่ย VNL 2024 รอบ 4 ทีมสุดท้าย บราซิลเจอกับญี่ปุ่น แล้วญี่ปุ่นก็ชนะบราซิลไป 3-2 เซต เป็นชัยชนะที่คู่คี่สูสีมากๆ ญี่ปุ่นได้เข้าชิงเนาะ ไปเจอกับอิตาลีนะครับ ในขณะที่บราซิลก็ต้องไปชิงที่ 3 แล้วก็ต้องบอกอีกว่าบราซิลเนี่ยจัดการเรื่องอารมณ์ได้เก่งมาก พวกเขาเสียใจร้องไห้นะครับ แวบหนึ่ง พอออกมาพบเจอพบปะกับแฟนคลับชาวไทย พวกเขาปกติแล้วก็ยังคงเข้าไปทักทายถ่ายรูปกันเต็มเลย ไม่นิ่งไม่หน้าบูดเดินผ่าน ซึ่งไอการนิ่งไอการหน้าบูดก็ไม่ผิดนะครับ เป็นเรื่องราวของอารมณ์เนาะ แต่บราซิลเนี่ยเขาจัดการกับอารมณ์เก่งมาก แม้กระทั่งแม่ไทซ่าก็เดินออกมาแล้วก็พูดคุยทักทายกับแฟนคลับ ในขณะที่กาบี้เดินขึ้นรถ โอเคก็จะมีการเศร้านิดหน่อย แต่ก็ยังหันมาแล้วก็ส่งหัวใจให้กับแฟนคลับชาวไทย อันนี้คืออึ้งจริงๆ ต้องยอมรับในความเป็นนักกีฬาของบราซิลเนาะ เขาสุดยอดมากๆครับ อย่างไรก็ตามนะครับวันนี้แมตช์ใหญ่นะชิงที่ 3 บราซิลกับโปแลนด์ที่ 1 ก็จะเป็นญี่ปุ่นกับอิตาลี รักชาติไหนเชียร์ทีมไหนก็คอมเมนต์มาได้ครับ